เออนี่วะ ลูก เติมปัดว่าเออน่ะ เออ
เดี๋ยวลงเน็ตให้
ตามรวดเดียว เฮ้ยโอ้ตามรวดเดียวตามรวดเดียว แม่แต่คือก็เกิด
พอดีเขาเขาเข้ามาเขาอยากเขาจะคุยคล้ายๆว่าเป็นว่า
โอ้ยมันคือสะท้อน
ห้าเก้า
เอาต้น
นี่คือตะกร้อบางทรายนะครับ ซอยก่อนถึง ไอ ตลาด ท่าเรือพี จะมีอยู่สองสนาม
มันบอกว่าซ้อนกับแม่แม่นแล้ว
มีไฟเตะได้กลางคืนก็เตะได้
ถ่ายรูปกองเชียร์ด้วยถ่ายรูปกองเชียร์ด้วยวะ ถ่ายรูปกองเชียร์หน่อยเอ้ ตัวหลาย ตัวหลายนี่ว่า
จะมีไฟเปิดแล้ว กินเลยครับกินเลยครับขวดนั้นกินเลยของผมขวดเลย
อ๋อ อ่า คือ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 อย่างเงี้ย อ่าคุณคุณนานีคือไอ้ ประมาณว่า วัน สืบพยานจำเลยเออวันที่หกอะครับเป็นวันที่หก วันที่หกวันหนึ่งแล้วทีนี้อ่าพอมันมีหมายศาลมาที่หมายศาลเขาก็ทางงานเขาก็ให้มาได้ ก็คล้ายๆใบรับรองแพทย์นะ อ๋อไอไอไอ ค่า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 ใช้จ่ายในเดือนเขาเท่าไหร่เขาเขามีรายได้เท่าไหร่ วัน
ปล่อยปล่อย ช็อตช็อต
เขาเขาเขาอยู่ตรงไหนนะเขาเขาอยู่หน้าหน้าหน้าสีประทุมนะ อยู่หน้าสีประทุมใช่ไหม บ้านผมก็อยู่บ้านบ้านหลานก็อยู่หน้าป่าก็วนตรงนั้นก็พอดี อ่าเดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้ยโถเจ็บ
โทรเข้าตอน ตอนนั้น
ชงไม่ดีนะครับตัวนี้
เบอร์เขาไว้ตรงนี้ก่อนอ่าผมเข้าเดี๋ยวผมมารับ
เตะลำบาก
ผมรับหลานรับลูกรับหลานแล้วก็จะวนมารับเขา ครับ
เตะแก้
อ่าคือคืออย่างนี้นะ ครับคืออย่างนี้นะคือผมจะไปรับแล้วก็ อ่าเดี๋ยวก็อาจจะไอ้ค่าเสียเวลาสักห้าร้อยต่อวันครับผมผมผมจะใช้ใช้ให้เองเพราะว่าพี่ทนายเขาก็ไม่คิดอะไรผมคือมันโรงแรมเดียวกันแต่ทีนี้ผมจะออกออกค่าใช้จ่ายให้แล้วก็จะไปรับค่ากินค่าอะไร ครับ ครั้งครั้งเดียวครั้งเดียว ครั้งเดียววันครับครั้งเดียววันที่หกอะครับ คือสืบพยานโจทก์ก็คือสืบสืบไปแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้สืบต่อแล้วนอกจากพยานที่ยังไม่มาอะไรเงี้ย ใช่ครับผมคือวันที่ห้านี่พยานจำเลยพวกเกี่ยวกับตำรวจอะไร ใช่ครับผมวันวันที่หกวันเดียววันที่ห้าไม่ต้องครับ ครับผมเดี๋ยวผมผมจัดให้ ครับ ครับผมเป็นห่วงครับผมเข้าเข้าใจเข้าใจลูกลูกชายผมก็ไม่อยากให้ขี่มอเตอร์ไซค์เหมือนกันอยากให้ขี่รถใหญ่อะ ครับผม ครับ
โอ้ยส่งเสียงไว้
นะ ครับผม ก็ก็ก็ไม่เป็นไรไอ้ส่วน
ชงสวยครับลูกนี้
ส่วนเรื่องของทนายที่จะให้พูดถึงอะไรนี่เขาบอกว่าให้พูดตามความจริงแค่นั้นเองเอาแค่ไหนก็แค่นั้นคือให้พูดตามความจริงส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องเรื่องเรื่องอำนวยความสะดวกนี่ผมจะเป็นคนจัดการ ครับผม ครับ อันอันอันส่วนส่วนความสะดวกกับส่วนค่าใช้จ่ายเดี๋ยวผมรับปากคุณดารณีเลยนะครับอ่าไม่ไม่ไม่คือผมจะรับแทนทนายเพราะว่าอ่าผมอาศัยสมองเขาแต่ว่าค่าใช้จ่ายผมจัดเอง อ่าเดี๋ยวผมจะ ผมครับ ครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สู้ไปเขาตาด้วย
ครับผมเข้าเข้าใจความรู้สึก เข้าใจความรู้สึกครับ
ตัวเตี้ย
โอ้
ครับ
ยอด
หลานหลานผม
นี่แหละมันตัวเตะครับ
หลานผมอยู่บ้านเดียวกันเนี่ยแต่อมตะ อ่าขากลับมามาชนตูดกันอ่ะมอไซค์กับมอไซค์ ครับผมผมผมเข้าใจอยู่ครับ ครับ
ได้สุดนี่ได้สุด ข้ามบอ
ไม่ไม่เป็นไรตรงนี้เดี๋ยวผมจัด ครับผมรับปากคุณอรุณี
ข้ามเร็ว
ครับ ครับผม ครับผมจะดูแลให้
โอ้ฝัง
ครับครับผมรับปาก
ฝังอย่างสวยงาม
ครับขอบคุณมากครับ
ได้สุด โอ้ย อยู่เกตอยู่
โอ้
อ๋อว่าติดหัวไปไหม ติดกลางหัวเลยพี่ อ่ะ
ว่าคือแตกซ้ายคือบ่แตกวะ ตาแดง
มันมาเร็วเลย มันมันอะไรแล้วดึงมันเริ่มเหลือสองหน่วยหรอกมัน มันมืด แปด เก้าแปดที่เก้า แปด ดีมาก
โอ้
ป้องสอนป้องสอนเดียวเตะวะ ป้องกับเจ๊ป้องเดียว
ไอ้เดี๋ยวไปเห็น
เกมแล้ว